สามีไปแต่ว่าถ้าพูดถึงนิชคุณเนี่ยวุ้นว่ามันอาจจะเป็นเวลาที่เขาต้องการพักก็ได้อาจจะเป็นเวลาที่เขาแบบทำงานหนักมามากนึกออกว่านิชคุณแบบโหแทบจะไม่ได้นอนเลยมั้งทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเออเขาอาจจะได้พักตัวเองกลับมาอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนพฤติกรรมต่างๆของเขาที่แบบว่าบางทีเขาอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้มันก็อาจจะดีขึ้นเยอะเลยอืม
ครับ อืม อืม ก็ได้มีโอกาสทบทวนนะครับในช่วงนี้
ใช่
Does he have anything to say?
I mean, I feel bad for the guy because I feel like it's wrong place at the wrong time.
Yeah.
I don't think it was really his fault, at least what I've heard. So, I mean,
อืม Dice บอกว่าผิดที่ผิดเวลารู้สึกสงสารไปด้วยนะครับ You understand Thai?
อืม Just a little bit
พูดไทยได้เปล่าเข้าใจไทยเหรอครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับ มาพูดถึงนี้หน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเรื่องของ London Games นะครับจะเกิดขึ้น
ใช่โอลิมปิก
จะเกิดพิธีเปิดนะจะเกิดขึ้นประมาณตีสองตีสองกว่าๆคืนนี้ประมาณ 3 ทุ่มเวลาของอังกฤษนั่นเองนะฮะ
ใช่ลอนดอนเกม 2012 ใช่แล้วนะคะ อืม
จริงๆจะว่าไปแล้วนะฮะในปีนี้เนี่ยใครๆก็จับตามองนะครับว่าพิธีเปิดจะเป็นยังไง
ใช่ แน่นอนแล้วก็จับตามองหลายอย่าง
คุณว่าจะอลังการกว่าปักกิ่งไหมเคส
ชีชี
Beijing Games <laughs> ต้องพูดว่า
เออ
Beijing นะ
จะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นไหมเนี่ย
คือทุกคนบอกว่าพิธีเปิดระหว่างถ้าอังกฤษกับจีนที่ผ่านมาเนี่ย10 ปีที่แล้ว คุณว่าอันไหนจะอลังการกว่า
It's hard to beat the Chinese sometimes
เออ มันยากที่จะเอาชนะคนจีน
ใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆ เขาอาจจะใช้ศิลปินเยอะกว่า
ก็ไม่รู้ก็ต้องคอยดู
แน่นอนอันเนี้ยที่เราคิดเหมือนกันว่าแบบว่าศิลปินของเขามันเยอะมากแล้ว
maybe อาจจะใช่ใช่
อืม
ก็แบบว่ามากันแบบเต็มที่ทั้งนั้นเลย
ข่มด้วยศิลปินไง
เออศิลปินเยอะแล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอดู
ใช่ไหมฮะ เออ
ว่าแบบการถ่ายทอดจะเป็นยังไงนะคะก็
ทำไมมองอะไรครับ
คืนนี้
ผมหน้าตาดีมากหรือว่ายังไงครับคุณพี่
หล่อที่สุดเลยคนเนี้ย
<laughs>
3 ทุ่ม
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมในช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับกับ
เออ ใช่
Briohny นะครับแล้วก็
แล้วใครจะได้เป็น
คุณไดซ์
ใช่
แล้วใครจะได้เป็นอะไร
เจ้าเหรียญทองโอลิมปิกนะคะเจ้าเหรียญทองลอนดอนเกม 2012 โอลิมปิกของเราก็ SMS มาบอกกันได้นะคะที่4ตอง1997 นะคะ
มีหลาย choice เหลือเกินครับ ไทยไม่น่าจะไทย จีน
มาไม่แน่ด้วย
อังกฤษไม่แน่อาจจะเป็นไทยก็ได้ ใครจะเป็นเจ้าเหรียญทองในช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
เออ ค่ะ
พักกันหน่อยดีกว่าครับ เช้าวันนี้พิเศษมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเคท Briohny และแฟนของเธอนะครับคุณไดซ์จะมาร้องเพลงพิเศษให้กับเราแหม่เราไม่ได้มีโอกาสฟัง
ค่ะ
Briohny ร้องมานานแสนนานนะครับ <laughs> พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมมากๆเลยนะคะคิดถึงมากๆเลยนะคะตอนนี้
เพลงนี้ชื่อว่าฝันกลางวันครับ
กลางวันค่ะ
ฉันยังคงสงสัย รู้สึกอยู่ไม่หายก็ คิดว่าเธอคงรักกัน และฉันก็รอฟัง รอฟังแค่หนึ่งคำนั้น ที่เธอยังไม่เคยบอกฉันเลย เห็นแววตาลึกซึ้งที่เธอมีให้ฉัน มันมากเกินคำว่าเพื่อนกัน ดูคล้ายเธอมีใจ ดูเธอช่างห่วงใยฉัน แต่กลัวที่ฉันเดามันจะไม่จริง อย่าปล่อยให้ฉันต้องฝันกลางวัน ให้ฉันมัวคิดไปเอง กลัวหัวใจตัวเองงมงายกว่านี้ อย่าปล่อยให้ฉันยิ่งคิดไปไกล ให้ฉันยิ่งฝันไปใหญ่ คงต้องรบกวนเธอปลุกฉันที ถ้าไม่เคยรักฉัน ก็หยุดอยู่แค่นั้น อย่าให้ความหวังกันมากไป ถ้าคิดว่ามีใจ กุมมือฉันหน่อยดีไหม และพูดมาสักคำว่าเธอรักกัน และพูดมาสักคำว่าเธอรักกัน
เย้ ต้องขอบอกเลยว่าเห็นเธอร้องแล้วนึกถึงมิวสิกวิดีโอสมัยก่อนตอนที่มีเขาคุณเป็นแฟนคลับ Briohny ไหมสมัยนู้น
ใช่ เป็นสิเสือเหรอตอนเด็กๆก็บอกไม่
อ๋อ ทุกคนอยากไว้เขาหมด
ต้อง พูดถึงตอนเด็กๆเลยอะ
ทุกคนอยากไว้เขาหมด
ทุกคนอยากไว้ขาวทำตาม
ถามว่าทุกวันนี้เนี่ย Briohny ยังเก็บเขาไว้อยู่ไหมเอ่ยยังเก็บบ้างยังเก็บไว้ที่บ้านไหมฮะเขาเนี่ย
เก็บไว้ปะ ให้ลูกใส่อะไหม
เขาอะค่ะเป็นผมจริงๆ
อ๋
อ๋อ
ม้วนๆแต่
อ
ม้วน
พอไปทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยๆ จะมีคนแบบเมื่อก่อนนะคะ ตอนแบบตอนยังดังอยู่นะ
อ่า
มีแฟนคลับแบบนี้เลยแบบที่เมื่อกี้กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกราดกัน
อ่า อ่า
เออ
พอไปถึงปุ๊บเขาก็ดึงเขาใหญ่เลยก็เลยต้องเป็น
อ่า
เขาหัก
headband เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ headband
เป็นที่คาดผม
เป็น
ที่คาดผมใช่แทน
ที่คาดผมเพราะสมัยก่อนคือดึงผมจริงไง
เออเจ็บนะเจ็บ
เกือบจะหัวล้านเพราะแฟนคลับแล้วนะเนี่ยว่าดึงแต่ผมนะครับ
ขนาดนั้นนะคะ เออแต่ตอนนี้
นี่ ตอนนี้คุณทั้งคู่แต่งงานกันเนี่ย
แต่งงาน
ได้ข่าวเนี่ยว่าตอนมั่น
ตอนมั่นตอนคอมั่นเออได้ข่าวว่าโรแมนติกมากๆเลยแอบเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหม
ยังไง
คะ
When we got engaged.
นี่เลยเรามีภาพประกอบด้วยครับ
Yeah.
Yeah, right now.
<laughs>
ว้าวแล้วตอน
<laughs>
Oh,
นี้ตอนขอมั่นนะ Tell us more about it. Tell us more about it.
Do you want him to tell you?
Yeah, Dice, go ahead.
Yes, okay.
We share a lot of students in Los Angeles. We teach separately, but I told all of my students ahead of time that I was going to do this.
อ่าฮะ อ่า
So we had like 55 people in one tight, packed yoga room.
Yeah. Wow.
Did it at the end of class, and she was pretty surprised. So I was happy with that. <laughs>
Very surprised.
Very surprised.
คือต้องขอบอกว่านักเรียน Yoga เขาก็เป็นคนสอน Yoga เหมือนกันในห้องนั้นประมาณ50คนทุกคนก็รู้แหละว่าจะโดนขอแต่งงานคุณเคสจะโดนขอแต่งงานเลยนะครับแล้วพอขอปุ๊บโอ้โห
อืม
เคทก็ยังไงเซอร์ไพรส์บ้างหรือตอนนั้น
Surprise. How long is that?
Huh.
Like
That
January 1st
January 1st?
was January 1st.
วันปี ใหม่ค่ะ
January 1st ว้าวรู้สึกไงบ้างครับตอนนั้นคือตื้นตันใจ
ก็ ปีใหม่เลย
ตกใจค่ะเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดขึ้นรู้แล้วว่ามีแหวนแล้วก็ไปซื้อแหวนกับคุณแม่
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่นึกว่าจะมาขอตอนแบบว่าเหงื่อตก
อ๋อ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรอย่างงี้
<laughs> ใช่
โอ้โห
But you've been together right 2 years
3 years. Yeah.
3 years.
3 years and you knew back then that she had a daughter.
Yeah.
Yeah. Oh, yeah. I mean, from the day I met her, I knew she had a daughter.
Yeah,
Yeah.
and she's so cute, isn't she?
Oh,
ชื่ออะไรนะครับลูกสาว
she's adorable. She's the best.
Taylor
Taylor.
Taylor, she's so cute.
Taylor
เข้ากันได้ดีมาก กลายเป็นแบบว่าเป็น trio family pack เล่นโยคะ
เป็น family อ่า ใช่เล่นโยคะด้วยใช่ไหมลูกสาวสอนเลย
เล่นโยคะด้วยกันค่ะ
อ่ะ
ใช่
คือกลับมาเมืองไทยเนี่ยหลายๆคนอยากรู้เนี่ยแน่นอนก็คือมาร่วมงานกับ Absolute Yoga
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะน้องเล่าให้ฟังสิครับ
ทำอะไรบ้างคะ
ก็เป็น ambassador ให้ Absolute Yoga ค่ะ
นี่
ได้มีโอกาส สอน workshop หลายๆอัน
ครับ
ซึ่งดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกยังพูดภาษาไทยยังกลัวเลยว่ายังพูดเป็นอยู่หรือเปล่า
อ่า
เออ <laughs> คุณยังพูดเป็นอยู่ครับ
ไม่ได้ใช้เลยใช่ป่ะ
ยังชัดอยู่เออ
โอเคเลย
สอนลูกอย่างเดียว แต่พอไปสอนกับ
อ่า
Absolute ก็ได้รู้ว่าโอเค ตัวเองก็ยังโอเคอยู่ ซึ่งคำที่ยังเมื่อก่อนยังไม่รู้จักก็มาเรียนใหม่ใช่ไหมเพราะว่าสอนเป็นภาษาไทยก็
ค่ะก็ได้รู้เออ อืม
ไม่ใช่เหมือนเราพูดกันเฉยๆใช่ไหม่คะ
ใช
เนี่ยล่าสุด
Yeah.
มันเป็นเรื่องเป็นราวมาก
ในแพรวเราเห็นนะครับAbsolute Yoga โอ้โห ภาพนี้ เอวนะ เอวเป็นเอวนะครับ
หายไปไหนหมดเนี่ย
เออโยคะนี่มันช่วยให้มีเอวได้จริงไหมฮะ
ได้ค่ะ มันก็แล้วแต่เราเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเล่นโยคะแบบที่เราสอนก็มีเอวได้
เออเพราะว่า
<laughs> อาจจะยากนิดนึงแต่
ต้องขอบอกว่าที่ดูในเนี่ยในแพรวเนี่ยเอวเป็นเอวจริงๆ
ในรูปอ่าฮะ อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอ
เป็นหุ่นดีมาก
อเอวเป็นเอวจริง ๆ นะครับ
ก็ต้องเล่นด้วยกันทุกวันเลยหรือเปล่าคะ ฝึกทุกวันอยู่ป่ะ
ฝึกพยายามฝึกทุกวันค่ะ แต่ว่าสอนทุกวันด้วย แล้วก็มีลูก แล้วก็เดินทางบางทีเล่นทุกวันอาจจะไม่ได้ไม่มีเวลา
อืม
แต่ก็ทำใช้ DVD บ้าง เล่นในเน็ตบ้างค่ะ
อ๋อ
ผมถามไดซ์ดีกว่าว่าระหว่างโยคะเนี่ย
จ้ะ
กับกามสุตราเนี่ยอะไร work กว่ากัน So between yoga or Kama Sutra,
แม่
which one works better for most couples?
We use them together.
Together, yeah, put them together. Use them both.
ผสมเลยนะอ้อ วุ้นลองบ้างไหมบอกคิดกามสุตราไหม
Can you teach us? <laughs> Kidding.
<laughs> ผมว่า
Together?
ไปสอนที่บ้านเลยดีกว่า ชาคริตครับเดี๋ยววันนี้เราจะให้ไบรนี่นะฮะแล้วก็ไดซ์นี่ไปสอนคามาสุตราให้กับคุณและวุ้นเส้นที่บ้าน
ไปสอนคุณดีกว่า
โยคะเนี่ย
<laughs> ด
มันีช่วยให้ชีวิตรัก โดยเฉพาะเซ็กส์เนี่ยมันดีขึ้นกับหลาย ๆ คู่ไหมถ้าที่คุณศึกษามา
ก็แน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้าเล่นโยคะด้วยกัน โดยเฉพาะ acro โยคะแต่โยคะธรรมดาก็ได้
ครับ
มันจะทำให้สนิทกันมากขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมเหงื่อตกด้วยกันก็สนิทกันมากขึ้นใกล้ชิดกัน
อ๋อ เออใกล้ชิดกันอะไรอย่างงี้
การสื่อสารก็จะbetter, how do you say that ดี
ครับดีขึ้นดีขึ้น
เข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้อ่า
ขึ้นจะสนิทจะเข้าใจกันมากขึ้นใช่ค่ะ
เอาละครับเช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณเคทไบรนี่แล้วก็ไดซี่แวะมา แต่เขายังไม่ไปไหนอยู่กับเรานะฮะจนจบรายการเดี๋ยวเรา
ใช่
ขอบคุณทุกก่อนดีกว่าขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับแต่อย่าเพิ่งไปไหนอยู่กับเราก่อนนะครับ
ค่ะ thank you